สุดท้ายนะคะไม่ว่าจะขับเคลื่อนด้วยน้ำมันหรือแก๊สนะคะแต่โลกของเราโดยเฉพาะประเทศของเราสิ่งสำคัญที่สุดต้องขับเคลื่อนด้วยคุณธรรม
ครับ เออนะจริงๆนะ
เรามีเรื่องดีๆแบบเปลี่ยนอารมณ์กันนิดนึง
เออมาดูมาดูเรื่องราวแบบ
ให้สบายใจ
จรรโลงใจกันหน่อย
เออให้เป็นกำลังใจกับคนทำงานด้วยความตั้งใจนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการใช้คุณธรรมในองค์กรคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติกรมการศาสนาล่าสุดนะคะได้มีการมอบโล่รางวัลให้แก่กรมราชทัณฑ์ค่ะที่เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นประจำปีงบประมาณพุทธศักราช
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่สี่ค่ะ พันตำรวจโทประวุฒิวงศ์ศรีนินอธิบดีกรมราชทัณฑ์รับมอบโล่รางวัลองค์กรคุณธรรมระดับคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นประจำปีงบประมาณพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จากนายบวรศักดิ์อุวรรณโนรองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนายพัสพงษ์ใจคล่องแคล่วผู้บัญชาการเรือนจำกลางเชียงรายนายภูสิทธิ์พรหมวรรณรัตน์ผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดชัยนาทและนายถาวรสุขสำราญผู้บัญชาการเรือนจำจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะเนื่องจากกรมราชทัณฑ์ได้รับการคัดเลือกจากคณะทำงานพิจารณากลั่นกรองการประเมินองค์กรคุณธรรมกระทรวงยุติธรรมให้เป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นเป็นอันดับหนึ่งของกระทรวงยุติธรรมเป็นปีที่สี่นะคะโดยคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติมีมติเห็นชอบผลการประเมินและแนวทางการประกาศยกย่องชุมชนองค์กรอำเภอและจังหวัดคุณธรรมประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งปีที่ผ่านมากรมราชทัณฑ์ได้รับมอบนโยบายการขับเคลื่อนแผนปฏิบัติการด้านการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติระยะที่สองและได้รับโล่รางวัลชุมชนองค์กรอำเภอจังหวัดคุณธรรมต้นแบบโดดเด่นค่ะทั้งนี้อธิบดีกรมราชทัณฑ์ยังคงมุ่งมั่นขับเคลื่อนนโยบายการบริหารกรมราชทัณฑ์และจะถือปฏิบัติเป็นกติกาเพื่อให้คุณธรรมนำการพัฒนาเกิดสังคมคุณธรรมมีความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ภายใต้แนวคิดเปลี่ยนภาระให้เป็นโอกาสรวดเร็วและถูกต้องรางวัลดังกล่าวนี้นะคะจึงเป็นรางวัลที่เชิดชูเกียรติแล้วก็ยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจขับเคลื่อนเพื่อเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบอย่างยั่งยืนอีกด้วยค่ะ
ครับ แหมก็ถือว่าอย่างน้อยที่สุดก็เรายังพอเห็นอะไรที่เจริญหูเจริญตากันบ้าง
อืม ใช่ใช่ค่ะ
นะเออจริงๆเวลาเราเล่าข่าวแบบนี้คุณผู้ชมเอาจริงๆนะชีวิตจริงผมกับคุณลูกน้ำเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นแบบว่าบ้าบอปาจิงโกะ
ดิฉันเหรอ
ทั้งผมด้วยแหละ
เออเออเออก็จริงค่ะอืม
<laughs> นะ เออแต่พอในข่าวเนี่ยเราก็ต้องจริงจังเราก็ต้องแบบว่าเออให้คนเห็นว่านี่ความสำคัญ
ใช่ค่ะ